สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เช้าวันศุกร์นะครับ อากาศแจ่มใสครับ นะ วันศุกร์นี้เดี๋ยว สิพาไปยาม ลอบตักปลาไหลครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับว่าสิมีตัวบ่ตอนที่ ไปใส่ผมบ่ได้ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะผมรีบครับผม ผมรีบนะครับก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนไปยาม ก็แล้วกันครับ ว่าสิมีตัวให้เชยชมบ่ นะครับพี่น้อง ไปหลังจากนี้ก็ไปเบิ่งกันครับผมไปครับ ไปครับไปครับไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าสิมีตัวบ่ ใส่อยู่ ในสวนนี่ครับ สวนมังคุดเขาเจ้าครับอยู่หลังบ้านนี่ครับเดี๋ยวไปไป ไปเบิ่งหลังไก่ก่อนเนาะครับเนาะไปครับ จะมีตัวหรือเปล่า พี่น้อง มุดต้นมังคุดไปเยอะ ไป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 เบิ่งกัน โอ้ย เต็มหัวเลยพี่น้อง หลังสุดท้ายครับพี่น้อง มาไล่เดี๋ยวไล่ จากหลังสุดท้ายไปนะครับ มามามาลุ้นกันครับสิมีตัววะ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน สิมีตัวให้เบิ่งวะนี่ สิเป็นยังไงพี่น้อง วันใส่แล้วฝนตกวันนี่พี่น้อง บ่มีหรอกเงียบ <laughs> นก เงียบเนาะพี่น้องเนาะ เงียบครับเงียบ ใจแล้วฝนตกครับพี่น้องเมื่อวานนี่โอ้ ใส่ถิ่มไม่ดีแล้วครับ ไปไปเบิ่งหลังสองครับพี่น้อง หลังที่สองหลังที่สอง จะมีตัวหรือเปล่า อยู่หาอยู่หาอยากหากินครับพี่น้องมัน มีก็มีบ่มีก็เลี้ยวไปครับ ใส่หาไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่รู้ครับของมันอยู่ในน้ำนั่นนั่นมันสิมีบ่มี รุ่นหลังสองกันครับพี่น้อง หลังที่สอง สิเป็นจังไดครับ โอ้ยเปียก เงียบครับพี่น้องบ่มีตัว ใส่ไว้นี่แล้วพี่น้องถิ่มไว้นี่เลย ดูมีตัวครับ เดี๋ยวตอนแรกยังมาเบิ่งกันอีกเตือนหนึ่งครับพี่น้องใส่ถิ่มไว้นี่เลยว่าเป็นยังครับเพราะอยู่หลังบ้านเนี่ยครับพี่น้อง หลังสองพันไป ไว้มันโกหกครับ เงียบกริบ มาลุยหลัง อันนี้ครับหลังสามครับ หลังที่สามสิเป็นจังได เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ครับมันมีตัวมันดีดดองๆเหรอครับพี่น้อง มันดีดขึ้นมาแล้วครับมีตัวครับ แสดงว่าบ่มีครับ อืม บ่มีพี่น้อง เงียบ มีก็ใส่มันไว้นี่แหละ ผมว่าบ่แม่นมืออาชีพแล้วครับเด้อ แค่ใส่ ว่าหาอยู่หากินหาอยู่หาอยากหากินไปสั่นแหละครับ ได้ก็ได้ได้ก็ได้กินบ่ได้ก็บ่ได้กินนะครับผม บ่แม่นมืออาชีพครับ แต่ใส่หาอยู่หากินนะครับผม พอได้กินโตสองโตก็ โอเคแล้วนะครับ บ่ได้ใส่ ไปขายนะครับ ใส่ไปกิน นะ มีโตก็ได้กินบ่มีโตก็บ่ได้กินครับพี่น้อง ง่ายๆแค่นี้แหละครับ ลองใส่เบิ่งในหล่องสวนเพิ่น นะ เผื่อมันมีโตครับพี่น้องบ่มีโตก็แล้วไปนะครับ ไป เบิ่งหลังสุดท้ายกันครับ มีอยู่สี่หลังนี่แหละครับพี่น้อง มาลุ้นหลังสุดท้ายกันครับ จะมีตัวหรือเปล่า นะ หลังสุดท้ายพี่น้อง นิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้มีตัวอีหลีครับพี่น้อง มิดอิ่มซิม บ่เป็นหยังครับ สรุปว่ามื้อนี้บ่ประสบความสำเร็จเนาะพี่น้อง บ่มีตัว นะ บ่เป็นหยังครับ เอา ใส่มันไว้นี่แหล้วครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ คิดว่าคือสิบ่หายแล้วครับเนาะ <laughs> เออ ผ่านไปครับพี่น้อง บ่มีโตให้เชยชมนะฮะ อ่ะ อ่ะกะ คลิปนี้นะครับผม ก็สรุปบ่ประสบความสำเร็จนะครับบ่มีตัวให้เชยชมนะครับ ผมปลาไหลสำหรับ ลงลอบปลาไหลนะครับผม ลอบก็บ่ได้ซื้อหรอกครับลอบเป็นลอบแต่งเฮ็ดเอานะครับ ก็คือว่าที่เคยใส่ใส่มามันก็มีโตอยู่มีโตแน่บ่มีโตแน่หม่องใดมันมีโตมันก็เข้านะครับหม่องใดบ่มีโตมันก็บ่เข้าพี่น้อง ง่ายๆแค่นั้นล่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แล้วนะครับเด้อผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผู้ใดบ่มักก็ เลื่อนผ่านไปนะครับผม บ่เป็นหยังเพราะว่าผมบ่เป็นบ่เป็นมืออาชีพ นะครับ ผมเป็นแค่ คนหาอยากหากินแค่นั้นไปแค่นั้นครับผม ผ่านๆไปเป็นแต่ละมื้อนะครับ บ่ได้ดักขายดักหยังดอก เลยหาขาย หาขายก็คือสิยากอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าบ่มีเวลาดอก หากินน่ะสิง่ายกว่า <laughs> แต่ละมื้อไปนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาครับอ่ะผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านไปเด้อ อ่ะคลิปนี้ฝากไว้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ